มองกล้องหน่อยค่ะ คุณยาย คุณยายทำอะไรคะเนี่ย ทำกระทงเหรอคะ ทำเนื่องในโอกาสอะไรนะคะ สะเดาะเคราะห์ สะเดาะเคราะห์คุณยายเพียง คุณยายเพียงป่วยหนัก ออกจากโรงพยาบาลแล้ว สบายดีแล้ว ก็เลยต้องมาทำกระทงสะเดาะเคราะห์ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆจะมีพระมาหมด
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแล้ว
มีแต่สิ่งดีๆเจริญทุกอย่างปีหน้า
เคราะห์อันนี้ตะวันเทินวินาศเสติ ขอให้อันตรายแก่เจ้าทั้งหลายฝูงนี้ตะวันเทิน สาธุ สาธุ อิติปิโส ภะคะวา ข้าพเจ้าขอไหว้พระอาทิตย์เทวา จงเสด็จลงมารักษาอายุฝูงนี้ จงมีชัยชนะ สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวในต้อง พระเคราะห์ตัวใดตัวสวยก็ดี ตัวแสบก็ดีใน 12 ราศี ขอให้มีความเสื่อมคลาย สัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา สาธุ สาธุ อิติปิโส ข้าพเจ้าขอไหว้พระจันทร์เทวา จงเสด็จลงมารักษาอายุฝูงนี้ จงมีชัยชนะ สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวในต้อง พระเคราะห์ตัวใดตัวสวยก็ดี ตัวแสบก็ดีใน 12 ราศี ขอให้มีความเสื่อมคลาย สัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา สาธุ สาธุ อิติปิโส ภะคะวา ข้าพเจ้าขอไหว้พระอังคารเทวา จงเสด็จลงมารักษาอายุฝูงนี้ จงมีชัยชนะ สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวในต้อง พระเคราะห์ตัวใดตัวสวยก็ดี ตัวแสบก็ดีใน 12 ราศี ขอให้มีความเสื่อมคลาย สัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา สาธุ สาธุ อิติปิโส ข้าพเจ้าขอไหว้พระพุธเทวา จงเสด็จลงมารักษาอายุฝูงนี้ จงมีชัยชนะ สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวในต้อง พระเคราะห์ตัวใดตัวสวยก็ดี ตัวแสบก็ดีใน 12 ราศี ขอให้มีความเสื่อมคลาย สัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา สาธุ สาธุ อิติปิโส ข้าพเจ้าขอไหว้พระหัตถ์เทวา จงเสด็จลงมารักษาอายุฝูงนี้ จงมีชัยชนะ สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวในต้อง พระเคราะห์ตัวใดตัวสวยก็ดี ตัวแสบก็ดีใน 12 ราศี ขอให้มีความเสื่อมคลาย สัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา สาธุ สาธุ อิติปิโส ข้าพเจ้าขอไหว้พระศุกร์เทวา จงเสด็จลงมารักษาอายุฝูงนี้ จงมีชัยชนะ สัพพะทุกข์ สัพพะโศก โสวาสิทธิ จิตตัง สิทธิกัมมัง พุทธัง ปาสิทธิ สายะสิทธิ วาจาสิทธิ มโนสิทธิ สัพพะสิทธิ ปาสิทธิ ปาสิทธิ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เคราะห์เข็ญเวรหายสูญหาย ภรยาโสตถี ภวันตุเต
หมดแล้ว
นิดหน่อย แม่ทำแบบนี้ให้นะ ช้อนอยู่ไหน แม่ทำ
เอาช้อนธรรมดากินก็ได้
ออโต้นะ ออโต้กับตั้งนะ
เมนูเช้านี้ค่ะ มีลีโอหนึ่งขวด
มันหมดแล้ว
สะเดา
หมดแล้วเจ๊
ป่นปลาทู ยำปลากระป๋อง คั้นส้ม ฝีมือยายเพียง หัวขมุก หัวขมุก เชฟบายคุณอาค่ะ นี่คุณยายคำพงค่ะ แล้วก็มีปลาทอด ผักสด แก้วเบียร์ฮารุฮารา
บ้านเรากำลังหนาวนะจ๊ะ
กำลังหนาวด้วย